นู่นครับบรรยากาศเด้อพี่น้องนุ่นเขาหว่านแหสองคนนะครับมาแต่เช้าเลยนะครับไม่ใช่น่าจะเป็นคน ไม่ใช่คนพื้นที่นะครับคนนอกพื้นที่นะ แต่ละแวกชาวบ้านผมก็น่าจะรู้จักนะครับนี่ไม่ใช่ครับผม อ่ะพี่น้องนี่ วันนี้ไม่เจอลุงเสียมนะครับไม่รู้ลุงเสียมไปซื้อ อาหารให้เป็ดให้ไก่หรือเปล่า เดี๋ยวดูปลาลุงเสียมก่อน เผื่อเข้าวันก่อนยกเข้าโอ้วันนี้ไม่เข้าโอ้นู่นปลานิล ปลาลุงเสียมเอาใส่คืน ลุงเสียมหากินหมัน ลุงเสียมก็นอนอยู่นี่แหละครับประจำอยู่ ที่บ่อนี่แหละครับผม ว่าทั้งเลี้ยงเป็ดเลี้ยงไก่แล้วก็ทำนานะครับ ว่ามี ที่ดินติดกับชลประทานนะครับก็ สะดวกสบายในเรื่องน้ำนะนี่แหละครับพี่น้อง นะครับ เอาไปพี่น้อง เราไปดูรอบนะครับ เพื่อหมาน เพื่อฟลุก ดูลูกปลานิลนะครับผม เยอะแยะเลย แล้วก็ฝูงเป็ด เสียงน่าจะคนมาตัด ยูคาตัดไม้ เสียงแงะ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 เลย พี่น้อง มาดูรอบลุงเสียม ใส่ดักปลาโอ้ยเหมือน ปลาเล็กเข้าอ่ะ เห็นคลื่นคลื่น อ่ะ พี่น้อง เอาไปดูหลังแรกนะไม่เคยเข้าเลยครับหลังนี้ แต่เข้าน่าจะตึกตักตึกตักแล้วเนี่ย เงียบกริบ รอบสองงา ประมาณเลยพี่น้อง ใส่ขึ้น เอาไปดู นี่ครับหลังหนึ่ง อู้พี่น้องลงน้ำลึกแล้วครับ ลึกอยู่นะนี่ตรงนี้เนี่ย ขี้ตุ่มโคลน ใส่โลบลังนี้ ซุกๆไว้ในป่า มันบ่มัน คือบ่คือ บ่คือเลยครับลังนี้ ไป คือ โอ้โห พี่น้อง โอ้ มีแต่เป็ด <laughs> โอ้น่ะเป็ด กลับกลับ กลับกลับ มันบ่มัน อีกสองหลัง พี่น้อง เอา หนึ่งแต้มครับผม หนึ่งแต้มครับ สองแต้มสองน้อย สองแต้ม สองแต้มน้อยๆฮะ เดี๋ยววางก่อนพี่น้อง ตั้งโลกไว้ก่อน นะครับเอาอีกหลังหนึ่ง นี่ก็หลัง สุดท้ายนะครับแต่มีอีกหลังหนึ่งอยู่ด้านบน ศูนย์ เอาหลังนี้บ่เข้า ได้แต้มหนึ่ง อ่ะพี่น้องเดี๋ยว นี่ครับ สวยเลยครับผม น่าจะกิโล ใส่โลโอ้โห โอ้ น้อง โอ้โหมีโดด มีโดดครับมีโดด นี่ โลกว่าครับผมใส่นี่ โอ้ยพี่น้อง โลกว่าครับโลกว่าครับผม นี่เด้อพี่น้อง ปลาโอ้ยดูตัวนี้ มันเข้าจนช้ำหมดเลย นะครับ ช้ำ โอ้โห ปลานิลนะครับอันตรายเหมือนกันครับ ครีบเยอะ พี่น้อง สวยๆนะครับผม ได้แล้วเรียบร้อยเลยพี่น้อง ฮะ ก็ เดี๋ยวจะเดิน มาใส่คืนนะครับผมเดี๋ยวจะไปดูหลังสุดท้ายด้านบนนะครับ ไปพี่น้องรอชมกัน นะครับผม นี่บ้านผมก็จะใช้เรือแบบนี้ครับเรือตาลนะครับ เรือตาลตะโนด นะครับ โอ้ย เดินทุกวันยัง ชน กล้วย โอ้ย ปลาบ่เนาะ ดูเสียมใส่คืนแล้ว ใส่คอนโด ดักปลา เข้าอยู่บ่ ดูคลื่นนู่นชนไปนู่นแล้ว คลื่นปลาเบลอเลย เดินตรงนี้ดีกว่าพี่น้อง โอ้ยดูผักการจองครับเยอะแยะเลย ดูการจองต้นนี้ ดูพี่น้อง การจอง ครับผม นี่มือตรูมือลอบนะ <laughs> ดูสรูดูลอบ โอ้โหคนไตรมือจ่อ เอ๊ะ โอ้ยกัดเชอ มือตะกเจ้าขยองนี่ตัวขยองตะดะเลือนนี่ ยองหลึกไป
แต่ลั่น ไปจะกูเร็ว
บ้านมุ้ย
ปิดไฟเลยไหม ถ่ายอะไรเดี๋ยวโอ้
ไอคลิปลงช่อง
ยกกดไลค์แล้ววันนั้นอ่ะ
นี่ของเด็ดนี่ทีเด็ดพี่น้อง
โชคจ้าโชคโชค
จ้าเธอนี่ไม่หา ละมุมละมุม มาไงรัวเรื่องไงไอ้เชื่อกัน
แล้วจะว่าง
มาตั้นลาส่งไง
7 ปรำ7 750
ไหน
ครับ มาอันนี้มารวม
คุยนอกเคยหลัก1,200
อยู่หา
อ๋อแยก อยู่ค่า1,200นี่ไม้รวม อ่ะพี่น้อง พาไปเบิ่งหมานบ่หมานบ่รู้ <laughs> หมานไหม รอชมเด้อพี่น้อง รอบนี้เคยหมานปลานิลนะครับ แต่ไม่รู้ว่าวันนี้ ไม่มี โอ้ไม่มีครับผม เฮ้ว นี่ไม่มีนะครับเฮ้ว อ่ะพี่น้อง อันนี้ครับผมสรุปผลงานนะครับ ไซส์สวย1ตัวแล้วก็ไซส์เล็ก1ตัวนะครับผม นี่นะครับ อ่ะก็ นี่แหละครับเป็นวิถีชีพนะครับหาอยู่หากินนะครับตาม ฉบับของอุ๊ชิตับคนสุรินทร์เหลาอำเภอปราสาทตัวนะครับผมว่างๆอุ๊ชิตับก็มาดูลอบนะครับ มาใส่ทิ้งไว้นะครับก็พอได้เอาไป ทำกับข้าวนะครับ วันนี้ก็ได้ปลา2ตัวนะครับผม โอเคครับนี่อุ๊ชิตับลาไปก่อนเด้อนะครับเจอกันใหม่คลิปหน้านะครับสวัสดีครับผม